ได้การแล้วบ่ครับไส้ โอ้ย เหลืองแล้วครับเหลืองแล้ว
อ่อมไก่ใส่ยอดบักอึ
ผักชีลาว
ชีลาวค่ะ ชีลาวนี่หอมหอมเพราะว่ามันบ่พอน้ำมันแคะ
นี่โอ้ยหอมเด้อพี่น้องเอ้ย
หล่นบ่พอ
โอ้ย
พอดีแม่นค่ะใส่ละยอดบักอึ
ร้อน นั่นๆๆๆใช่บักว่ารอนะอยู่ข้างๆนะ
ใส่
นี่ไหมครับนี่ไหมมันบ่ครับนี่ กระถินน้อย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีกับยามแลงพระอาทิตย์กำลังสิตกดินค่ะ ตอนนี้ประมาณ5:30น้องหอม หอมมาเสียงลงหน่อยลูก
เสียงลงเอาเสียงลง แล้วก็ไปสวัสดีเร็วๆ
ลูกฉันก็ได้
เอาเสียงลงอ่ะ ใช่เขาบอกหูหูเลยใช่
ลูกข่อยเว้ารู้หมดซุคนนั่นล่ะ
คนน่ะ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 
มื้อนี้สิเฮ็ดอ่อมไก่บ้านสู่กินเด้อจ้า นี่ได้ไก่มาตัวหนึ่ง ราคา190 บาท เอิ้ดเครื่องในหมุนอะหยะมาแม่เอ้ย
มีบีบ่ล่ะลูก
บ่รู้ว่ะ ไปตามเบิ่งเด้อ ไปตามเป็นต้องเป็นผู้ฟักไก่เพราะว่ามื้อนี้พ่อน้อยออกใส่เบ็ดแล้วเด้อจ้า จักสิได้รึบ่ได้รึจักสิจั่งใด
ยังว่าจะยังสิเปลี่ยนยังสิบ่
นี่ค่ะไก่แต่ว่าเราเฮ็ดครึ่งโตก็พอ เดี๋ยวจั่งสิพาไปเก็บผักยอดบักอึมาไว้ท่าใส่อันนี้
เอาใส่อยู่บ่
ยอดผักไส่ยอดบักอึนิดๆหน่อยๆอีหลีอ่อมอ่อม
<laughs> ไป
บ่ขมบ่
ไม่เอา
นี่แหละครับเก็บยอดผักบักอือก่อนครับผม ยอดเดียว
ฟักทองบ่ละ ฟักทองนะคะ
<laughs>
หายอดงามๆมาจ้ะ
กระถินน้อยมื้อนี้คือแต่งตัวคุมโทนนะครับสีฟ้า
โทนหยัง
โทนน้ำทะเลครับผม นี่ครับผักมีสีใบเฮาก็อยู่น้ำขังหัวขางสวนหม้องนี้นะครับผม
ยอดบักอึใส่อ่อมไก่แซ่บเด้อจ้ะ
เข้ากันเป็นหยังหรอครับผมใกล้บ้านเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ นี่ค่ะ ส่ำนี้ก็พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราสิใส่ผักอย่างอื่นนำ
ยอดผักไส้ก็อยู่ข้างบ้านแล้วครับผม มองตอนนั้นมาเก็บใส่หยังก่อครับใส่คลิปก้อนหน้านี้ไหมครับ
ขัวปลาไหลค่ะ
อ๋อขัวปลาไหล
แม่นค่ะ
ตอนนี้
แตกยอดดีดีค่ะ แดงเด้อ พู้นไอ้ตั้ม ยอดมันไปทางไอ้ตั้มแล้ว เก็บสั้นๆจ้ะ ให้มันแตกยอดต่อไป นี่ค่ะ บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวอีแม่กินบ่ได้
<laughs> แม่บ่ค่อยมาขมปานใดครับ
บ่มักขมบ่มักเปรี้ยว มักแต่หวาน
นี่ครับบรรยากาศแนวแรงครับผม พระอาทิตย์ใกล้แล้วครับผมใกล้ลับลงขอบฟ้าแล้วครับ
อ้ายไปหยัง ใบบักกูด
เก็บเอาใบกูดต่อครับ เครื่องปรุงเครื่องแต่งเฮานี่แทบบ่ได้ซื้อกินนะครับ
อันน้ำอันที่มันอยู่อันบ่สูงเนี่ยมันสิเบิดแล้วเด้อค่ะ
คือ เฮาเก็บกินหมดแล้วครับนี่นี่ครับ
<laughs>
เฮาลิกินแบบเกือบหมดแล้วครับนี่
ผู้ใดอันมาเตือนก็แบบเออจับๆเอาแล้วก็ไปเลย <laughs> คันต่อยก็ได้อยู่ค่ะ
<laughs> แม่นครับ
อ๋อคือหน้ามืด <laughs> อ้าว
สวัสดีครับ ผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับผม มื้อนี้มาเฮ็ด
สับไก่ค่ะพี่น้อง
สับไก่ครับผม
เพราะว่าพ่อเฒ่าบ่อยู่
แม่นครับ
เทียบปลาไก่
ทำหน้าที่แทนพ่อน้อยครับผม
ไก่ต่ำบ่ลูก
ปลาเคิง
เอาเครื่องเดียวก็พอ
อ่ะขานั้นสิไว้ถ้าปิ้งกินมื้ออื่น
มันเสียงละมา
<laughs> นั่นมาแล้ว
เสียงปลาไก่มัน
เอ้า แม่อะเว้าอยู่นี่ก็สวัสดีซะ
สวัสดีค่ะสิขัวดักแด้เด้อพี่น้องแต่บ่มีบักลิ้นใหม่
โอ้แม่ขอใช้ใบเตยติ
จ้า
อ่ะทางนี้อ่ะครบทุกคน พ่อวางก่อนเดี๋ยวสิกอตา
สวัสดีครับพี่น้อง มาแต่ซื้อเบ็ดไปซื้อเศร้าหลางดอกครับเอาเบ็ดไป เศร้าห้าหลาง
มันบ่พอบ่เฒ่า
เหยื่อ ปลาเข็งมันตายก่อนมันเลยมี
เนี่ยหยังครับพ่อหัวเนี่ยปลาเค็ง
เอามาหมก
เหยื่อปลาเข็งลูก เสื้อไว้น้ำยังพุ่นละ มื้อเช้ายัง
เบิ่ง
ลงยากบ่ล่ะเฒ่า
เราไปลุ้น ฮะ
ลงยากบ่
โอ้ยน้ำยังรักแหงฟ้าไปและว่าคาดหวังเมื่อล่ะ
โอ้ไปใส่เบ็ดอันไปใส่ด่างปลาซิวอ่าว
ได้แต่ลุงหนอมนั้นเราหาซื้อโอ้เราไปหันใหญ่เข้ายิ่งหนู
นี่ค่ะ
โยนน้ำยังน่ะแหม
เออ
นี่แม่ปางกะ เริ่มขวดดักแด้แล้วเด้อจ้า จักบาทเนี่ยแม่
50อิหยังก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย
50 บาท เออแต่ก่อน 50บาทได้บักหลายกว่านี้เนาะ
แม่นเครื่องทบเครื่องหมดเด้ซะ
แต่กี้ส่ำนี้สิเป็นจานละ20เด้อจ้า
ก็อย่าเพราะว่าเรากินยอมเอา
โตละคำ ต่อไปนี้เป็น
อิหยังเราได้ยอม
โตละสองคำ
แต่เก่าหยุมเลยพ่อน่ะหยุมปุ๊บหยุมปุ๊บ
ไก่ใส่หม้อแล้วเด้อจ้า
ไก่ เป็นจั่งใดบ่ใส่
มันบ่มัน มันบ่เหลือง
แม่นบ่ครับ
ดีแล้วไงทำไมไม่ต้องกินไขมันเยอะ แต่ว่าเป็นไก่นุ่มอยู่เพิ่นว่า
นี่ครับ ครับผม
แม่ค้าว่า
โอ้เนื้อมันบ่เหลืองบ่ใช่
แม่นครับแม่ครับ
แม่นๆแต่เก่าซื้อเราซื้อไก่มาให้ตำเพิ่นสิเห็นเป็นหนังเหลืองๆซี้นะ
แม่นก็เลยแบบเอ้าไก่มันโอเคบ่ซั้นเดะก็เลยแบบ
บ่ มันโอเคอยู่แต่ว่าเขาเอิ้นว่าไก่บ่มัน
ก็ดมเบิ่งเครื่องในเครื่องหยังก็สะอาดก็บ่มีกลิ่นคาวบ่มีกลิ่นหยังครับ
โอ๊ยเจ้าก็ได้ฟ้าสากใหญ่เด้อมัน
จัดครับผม
เออเออคือเอาบักพริกก่อนก็ได้
<laughs> โอ้สากเพิ่น สากกับผมนี่บ่ balance กันเลยครับ
สากใหญ่ไม่ถนัดมือ
<laughs>
นี่ตะไคร้นะคะ ศูนย์ให้ไข่เค็มยังบ่เซา
ไงมาจำเลย
แล้ว
เอาหยาบๆค่ะจ้ะ บ่ได้เอาละเอียดยิบ อันนี้หัวหอมกระเทียมจ้า ก็พอบุกกระเทียมอย่าลืมใส่ด้วยจ้ะมันจะได้หอม
อันนั้นคือลูกโดดบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ยังว่าแต่เดี๋ยวมาตำใส่นำกัน
พอแล้วอัน
อันนี้ก็ตำพ่อบวบๆเอ้ยตำพ่อหยาบๆครับผม
บูบบูบ
<laughs> เว้าผิดครับ
บ่บวบ
นี่ครับผมตำเครื่องตำอะไรเรียบร้อยก็เอาใส่ในไก่เลยครับ
เอาลูกโดดทิ้งไปก่อนค่ะ
เฮาสิปรุง รสปรุงหยังปรุงนั่นให้เรียบร้อยครับผม เครื่องปรุงเครื่องแกงก็ใส่ตอนก่อนเลยครับก่อนขึ้นเตาครับผม ยามลงเตาแล้วมันจั่งบ่ได้มุนคุกขุ่นครับ
นั่นแน่นี่แน่
นั่นแน่นี่แน่ครับผม
น้ำปลาร้านะคะ
น้ำปลาร้าพ่อน้อยซอยเดิม ตอนนี้หมดสต็อกพี่น้องเอ้ยขายปลาแดกปลาแดกขายดีไร หมดสต็อกบ่มีขายให้พ่อแม่พี่น้องครับผม
ผงชูรสนะคะ
ขอบคุณหลายๆที่อุดหนุนมาเด้อครับผม
น้ำปลายังบ่ใส่
ใส่เกลือก่อนครับ ใส่เกลือยุ้มหนึ่ง
ปาดก่อนได้ไหม
ก็พอประมาณนะครับเจไส้ นี่
อีกนิดนึง
ตั้มก็อยาก โชว์ฝีมืออยู่เด้แต่ว่าก็เอาเลยครับ
เอาคือบ่บอก
บ่แบบว่าตั้ม อยากแบบว่าแบบ เป็นผู้ใส่เครื่องปรุงก็ได้ไหมครับสิได้รู้ว่า ยามนี้เฮ็ดแท้ๆมันเป็นแบบนี้เด้อนี่
คือบ่บอก
ตอนอยู่หลังกล้องก็รู้จักอยู่ดอกว่าเท่านี้ใส่เท่านี้แต่ว่าพอไปเฮ็ดเองนี่มันเป็นประมาครับ แนวบ่ถนัดปานใดครับ ปลาแดก2ตวงครับผมนี่ ผงชูรสบ่ทันได้ใส่เด้อครับใส่
ใส่แล้วจ้ะ
อ๋อใส่แล้วบ่ครับ
แม่นใส่อีกก็ได้
<laughs> หมดไปแนวใส่เฮาครับใบบักกูดเหรอครับใส่
มาแล้วค่ะ พอเป็นพิธีค่ะ
แม่นครับใบบักกูดใส่ตอนคั่วกับตอนจบอีกครับปะเอาไปคั่วครับบาดนี้ <laughs> นี่เฮาสิคั่วให้มันสุกหอมก่อนครับ
เดี๋ยวจะให้ไฟหอมๆขึ้นก่อน
จั่งคาร่นมาติครับ
แม่นค่ะ
มันดังมีสุดๆๆๆครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดักแด้ครับแม่ปางขัวไว้เรียบร้อยแล้วครับหอมหอมครับผม ดักแด้เมนูโปรดของต่ำเล่เล่ละไปครับ
ยายปางโคไว้บางหัน
หอมบ่ครับพ่อครับ
หอมหลวย ลอยยิบซิมเบิ่งสองเธอแล้วมันอดไม่ได้มันหอม
อันนี้ ให้ทายมาจากบาทครับพ่อครับ
วันนี้ จานนี้มี50อยู่บ่ลูก
แม่นครับพ่อครับ50 บาท
เพราะมันหลายเติบ คัน20 บาทคืออย่างละมีหลายปานนี้
แม่นครับ
ขนาดโคแหวลงแล้วเด้นี่
แต่เก่าหลายกว่านี้เลยค่ะ
แซ่บพี่น้องเลย กินกับข้าวฮ้อนๆนี่ห่วย แล้วขับเลยนะ
เป็นเมนูโปรดจำเลยเหรอครับนี่
สุดยอดเลย
โอ้หอมนัวครับ
มาครับมากินโคดักแด้
นี่ครับผมคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ไก่มื้อนี้ก็ บ่ปานใดครับผมเรื่องความมันครับ
มันบ่มีความมันค่ะ
แต่ว่าก็สุดเท่านั้นคือเก่าล่ะครับคันฝีมือกฐินน้อย
มีไข่บักอลอพร้อม
ผู้หญิงกินบ่ได้เดะมันหน้าแหล่เดะซั้น
ก็สร้างมันแหลอยู่แล้ว
<laughs> ตอนนี้คั่วมันสุกหอมครับผม นี่ครับผม
เดี๋ยวมีมันออกมาแล้วก็มีมัน
คั่ว ครับ ได้การแล้วบ่ครับไส้
จ้ะ
เหลืองแล้วครับเหลืองแล้ว ทีนี้เราก็เอาน้ำล้างครกแล้วครับที่เราตำเครื่องปรุงเครื่องแจ่ว
ถึงมันสิบ่เหลืองทรายก็สิเฮ็ดให้มันเหลือง
จวก เงียบสนิท
เดี๋ยวเด้อ ประเมินเบิ่งก่อน
เติมน้ำก่อน
มันอาจจะดูเลอะเทอะเปรอะเปื้อนแหน่เด้อค่ะแต่ว่ามันแซ่บ
แซ่บมาก โอ้ยไอตูดมันไหมครับ
<laughs> คุรูไปคุรูมาอยู่ ต้องใส่อีกแหละ
ใส่น้ำอีกจักหน่อยบ่ครับ
ค่ะ
ยามมันเดือดจั่ง สิได้ลดลงกับพอดีกับผักครับ
แม่นค่ะเพราะว่าเราสิใส่ผักแล้วก็เรามักสดจักหน่อยอ่ะแบบนี้ล่ะ
เรียบร้อยทีนี้ก็รอเดือด แล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมมาเก็บมาล่ะครับ
แม่นค่ะ
ฝีมือกฐินน้อย
ปลาหมอเดียนเด้
วางหัวค่ำเมื่อกี้เข้มมันไปทะเลาะกันกับหมาครับผมหมาข้างบ้านครับ เบิ่งครับบ่แม่นดังบาดติบู้หมอเพิ่น <laughs> โอ้โห เฮ้ยเค็ม นี่นะครับผม เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดหม้อหยังก่อนครับผมจั่งสิไปชิมรสชาติแล้วก็เติมผัก ก็ว่ามันได้การเลยล่ะครับ แม่ปางกับพ่อน้อยเอ้ยแม่ปางอาบน้ำอยู่ครับ
เร่งแก๊สค่ะ
เป็นทรงเมื่อยๆแต่ครับกฐินน้อย
ฮะ
เป็นทรงเมื่อยๆแต่ครับ
เมื่อยอยู่ค่ะ บ่แม่นเมื่อยดอก จากเบิ่งหนังเกาหลีแล้วคือมื้อนี้บ่ได้มีเวลาเบิ่งเพราะว่าแพ็กของแล้วก็พาแม่ไปธุระแล้วก็
เดี๋ยวเบิ่งหนังเกาหลี
อยากเบิ่งซีรีส์เออ้
โอ ยนี่ครับผม
มื้อนี้คิดว่าสิเบิ่งสอดแจ้งอะ
ฮะ
เพราะว่ามื้ออื่นบ่มีเฮ็ดของเช้า
มื้ออื่นข้อยต้องตื่นแต่เช้าไปยามเบ็ดครับมื้ออื่น
<laughs>
จะเอาปลาใหญ่มาฝากครับ
ไปลุ้นเบ็ดซาวหลาง
เออพ่อมื้อนี้ทรายซื้ออั่น หมูโลตัสได้โลละ185 บาท
ขนาดโลตัสนะ ขั้นหมูเขียงมันต้อง 200แม่นบ่ลูก
<laughs> บัดทีนี้ซื้อไส้หมูอยู่เขียง220 บาท
เท่าเลย 220
ประมาณจั่งซี้ล่ะ
ตะเกา
โครงการหมูแดดเดียวเฮานี่ชะงักเลย
150
หมูแดดเดียวโอ้ขายบ่ได้อีหลีค่ะคันสมมุติขายนี่เอา100ได้สามตอนแล้วไป
ถ้าให้มันลงมาก่อนเนาะพี่น้อง
จ้าจั่งกินเนาะ
คันแพงหลายก็พอน้อยก็จักระแบ่งขายว่าเสลือตาแห้งแล้วก็ได้
รู้ตนผู้ซื้อรู้ตนเจ้าของ
ผู้ซื้อกินก็ละคึดยากอยู่
ทะเลใส่กระถินน้อย
หอยกุ้งทะเล
มื้ออื่นทรายคิดว่าพ่อจะได้ปลาขาวหรือไม่ก็ปลาตองสักโต
โอสาธุ
ทรายแบบมีเซนส์
แม่นบ่
อีหลี
แต่ไม่ค่อยเอาอยู่
นี่ทรายก็
เคยคุย
บัดที่นี่
ต้ม
เนี่ย
พ่อใหญ่ว่าโอ้ย
ตุ๋นไปประมาณ 10 นาทีจ้ะ
เอา คนน้อยๆเหี่ยวมาถึงทางที่บ่สิเห็นคือว่า
ทรายสิเอาอันผักอัน
คือมันมีเห็นแต่ทางน้ำ
ยอดบักอือลงก่อนเนาะเพราะว่ามันจะสุกยากกว่าหมู่จักหน่อย
ทาง คือไปจากนอกคือแต่
มักเด้อค่ะ มักอ่อมไก่ใส่ยอดบักอือ
มันเอา
พอดี
ผักบัว
ทางมาบ่ได้เด้เพราะว่าติดตัวสูงแล้ว
ทางนี้มันหลาย
เดี๋ยวเอาบักอือ
ก็มักใส่ผักนี่ครับ
จักหน่อย
ก็
ผัก
อืม
ชีลาวค่ะ
ชีลาวครับ
ชีลาวนี่หอมหอมเพราะว่ามันบ่พอน้ำมันแคะ
คือเขากับคนคือกัน
มันเลยแบบรวมความหอมความหยัง
แม่นค่ะ
เที่ยแล้วก็บ่บวบมาปลูกเนาะน่ะปางว่าซั่นว่าแล้วแต่
อยู่หม้องใบเลย ใส่ยอดผักบวบ
บ่ได้ถมขี้ดินหญ้าพุ่นเนาะ
ใส่ยอดผักอันอือลงไปก่อนครับ
ทรายน่ะมักกินยอดผักบักอือ แม่นค่ะ
มันสุกยากครับ
กินไปขมทานถามว่า
ตามเลยบ่ครับ
ต่อมาค่ะตามอยู่ค่ะ
ไหนเขาว่าไปมันเป็นคนที่เชื่อเรียนนั่นละ
ผักบัวครับ
อืม
ว่าการเรื่อง คือปีเรื่อง
ที่เด็ดเฮาผัก
ผักใส่อย่าฟ้าวเดะ
เห็น
อ๋อมันขมเราต้องใส่ทีหลังหมู่
ต้องเป็นคิวสุดท้าย
แย่จ้ะ
แม่นครับ
เอาผักชีลาว ผักชีจีนลงก่อนค่ะ
เออ
คำถามหนะครับ
มันบอก
คันเราใส่ใบกะเพรามันเป็นหยังบ่ครับ
ผมเคยที่
บ่เป็นค่ะ
เป็นหยังไส้
แต่ว่าคือ
ตัวอย่างนี้มัน
มันก็บ่ได้อรรถรสแบบอีสานเดะ
อื
ผักอีตู่มันก็สิเป็นออกอีสานหอมแบบ
ม ครับ
หอมเข้ากับอ่อมกับแกงหั้นนะ
เราเลยเลือกใส่ผักอีตู่แทนผัก
เป็นหยังน้อน่ะ
ย่างไปตลาดวันจันทร์
อ่ะมันเป็นนักแกะ
ที่เราบอกฝาก
ผักอีตู่อันนี้สุดท้ายเด้อ
ผักอีตู่
บ่ลุงเขาก็สิเอานำเราอีกอยู่เด้
จ้ะมะระขี้นก <laughs> เพื่อให้มันแบบ
คือของเขาอย่างเดียวแล้ว
บ่ขมแรงเกินไป
เขาเดี๋ยวจะไป
อืมอันนี้เราใส่หมูเย็นไว้
ยั่วบาดนี้ครับ
หลายคนกิน
พ่อมาชิมแล้วจ้า
ลุกแล้วบ่ลูก
หอมผักอีหลีครับผักไส้นี่ กลิ่นนี่เอกลักษณ์เลย
พ่อจะไปเฮ็ดอีหยัง
ยั่วๆมาใส่
ได้ไปซ่อน
นี่อย่างนี้
บุย
ได้
มือขัดหลังมาเนาะ
มาแต่ว่า เลือก
นี่เด้อขวดน้ำปลาค่ะจ้ะ
เห็นไปเถอะ
เออข้ามันจางพอละเติมหมดเนาะ
น้ำปลาจางๆ
ไข่ยุ่มื้อนี้มีหนาวครับพี่น้อง
อืมลมเย็นเด้ นั่นน่ะ
เช้าหนาวตื่นไปซอยงานที่ตรงจิตไป7:02เขาเก็บเขา
จางบ่ครับ
โอ้มีต้องเติม
พอดี
พอดีเลยพี่น้องโอ้คือแซ่บแต่ว่า
นี่
โอเคนะ
พ่อน้อยบอกว่ารสชาติได้การแล้วครับผม
กินเบิดแล้วที่ซันเฟ
ยั่วๆนะครับยั่วๆนะครับนี
เอาคือมีแต่ผัก
่โอ้ยผัก <laughs> ขอตอนไก่นะครับตอนไก่ตูดไก่ ยั่วๆครับยั่วๆครับยั่วๆครับนี่โอ้ยหอมเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำมัน มือ
ถ้าผู้ใดอยากใส่แบบข้าวคั่วข้าวเบื่อก็ใส่ได้เด้อจ้ะไผมักแบบตุยๆเหนียวตุ
คนละ
มือ
ยๆ
ไป
ก็มักแบบประมาณนี้นะครับ
ใส่บักเขือใส่อิหยังจั่งซี้ตำ
มันเป็นอย่างไรอยู่
เอ้ยมา
อืมยกถึงเป็น
เอาละครับ
จั่ว ยกสูงๆเลยก็ได้ลูกไม่ต้องย้าน
จอม มากินนำเอื้อยแม่จอม
นี่ครับผม
หล่นบ่พอ
กินมา
นี่
บ่โดนพอดี
มีโลนสัน
เมนูนี่คือ
กระโตกใหญ่ป่าน
ขัวไก่
คือหอมผักชีแท้
อ่อมถาด
เด้อ
อมตาด
หอมห่วยๆ
โอ้กินไปทางฝอยนะครับเนาะ
แม่นลมพัดมาพี่เด้
ลมชัดช่วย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 
พ่อสอนพ่ออี
เมื่อนี้มีหนาวได้พี่น้องแต่ว่ามันอากาศลมพัดเย็นจักหน่อย
บ่หนาวคือเย็น
อะ
เอาหั่น
ไปเลยลูกไตมันบ่
เออ
เอาตอนแซ่บไหมพ่อ
ไปมอดถ่านไว้พี่น้องเหมือนกัน
ยายปาง
เดี๋ยวอีแม่นอนบ่หลับ
<laughs> ซื้อแพงได้เนาะเราต้องประหยัดใช้
มื้ออื่นนี่แหละสิพาไปเอาสะก่อนได้
กระสอบละ 200สอบปุ๋ยหัวอาหาร
เอานำคุณลุงจัดสวน
ได้ปะ ไปใส่รถเก๋งติ
ไตไก่พี่น้อง
เป่าแล้วพอ
คันซั้นเราสิบ่มีแนวนึ่งเดะ
แก๊ส
อ๋อ ยายเจ้าสิเฮ็ดกับข้าวอยู่บ่ เจ้าสิเชื่อเจ้าปิ้งใส่แก๊สอยู่บ่
แซ่บพี่น้องเอ้ยหอม
คุยพักคำยังไง
กรุบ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 เลยครับยำไต
คือดัง
กระถินหน่อยเลี่ยงผักก่อนพะนะครับ
แม่นค่ะใส่ละยอดบ่อื้อ
น่าใช่บักอรอนะอยู่ข้างๆนะ
ใส่
นี่ไหมครับนี่ไหมมันว่าครับนี่
หัวใจ
หัวใจบ่
ไม่ใช่สเปค
มันเป็นสเปค เอาผักก่อนเลยครับผมไม่ หอมนัวในการเลยเหรอครับ <laughs> เร่งนะครับผม
เอาใจคือพอกันเลย
ใส่หนามจะน้อยใส่หนามจะน้อยนั่นละ
<laughs> หาบ่ทันเห็น
ข้าวเหลืองก็เย็นเลยนะ
พอได้ใส่ลูกโดดให้พอเลย
เออผมยังมากินให้เนาะลูโดดก็ได้โอ้แล้วหน่วยยาวขลาด มาคิดอ่อนครับพี่น้อง สิเลยละผักสี
ใส่ตอนไก่ไปนำ
ทางนี้บ่ลูก
บ้า กินลูกโดดตามคำขอลูกสาว
โอ้ หนังพร้อมบ่เฒ่า
นี่ ลูโดดเสือกับผักชี
ภาพยนตร์
เผ็ดหรือบ่เผ็ดก็ให้บอก
เผ็ดอยู่เด้ครับลูกกันแบบนี้ครับ
มันเราได้แฮนเอาแล้วพี่น้อง
กินได้ไหม
เห็นตั่วหัว
แซ่บพี่น้องเลย
หิวข้าวบักอย่างคักเลยเดี๋ยวนี้
มาเด้อครับ
เอานี่ตอนโอ้แต่นะ
เห็นบักอรอแล้วบ่ใช่
เห็นแล้วค่ะบัดฝ่าวก่อนเด้อฝ่าวก่อนเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาผักใส่น้ำผักใส่น้ำ คำนี้พี่น้องเอ้
เบิ่งแหน่ซะหิวข้าวจนมือสั่น
ย หมากอรอมันนี่คือตรงส่วนไหนของไก่ครับ
ส่วนใดพอ
หลังไตบ่ครับ
มี
บ่แม่น
แหน่นะลูกมันอยู่
อยู่กับพวงกับตับกับอิหยังมันน่ะ
เราว่า พออยู่ส่วนไตมันก็เป็นไข่หลังต่างหากเด้ตัวผู้อันนี้ มันอยู่รอบพวงตับพวงไปแล้วมันประมาณนี้แหละ
ดูดอกหัวใจ
ถามใน Google ได้บ่ไข่บักอ้อนล้อคือตรงไหน รถมอเตอร์ไซค์
บ่ แล้วนำเอาเติงเสียมา
ไรเฮา คัก
อาทิตย์นี้เป็นหมาเนี่ยสีบ่ครับ
มายายทุน
พ่อน้องเจเลย
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้เอาอีหลีแล้วเด้ วังหันซิมเบิ่ง
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดีแล้วล่ะ
สวัสดีแล้วสวัสดีครับ
เราใส่สวัสดีไป
เจ้าเหรอ
ตอนนี้เคยแบบประกวดมารยาทได้ที่หนึ่งของตำบลมาได้ไซ <laughs>
ภูมิใจจังเลย ดีแล้ว
โอ้เสื้อผ้ามาอูพร้อมเนาะมื้อนี้
แม่นอ๋อ
บ่มักบ่
มักแล้ว
ถ้ามักขาดบ่ได้
<coughs> เบิ่งแต่สด ก่อนตอนไก่เลย หอมดีเด้หยอดผักมะอู
แม่น
น้ำมันพอดี
ดอกมันก็แซ่บ
ถ้าว่ามันบ่ค่อยมันนะไก่เพิ่นบ่ค่อยมันเดี๋ยวละแม่เราแบบกินของบ่มันจักมื้อหนึ่ง
แม่ก็ว่า
ส่ำนี้แล้วพอดี
มื้ออื่นจะซื้อใส่มาไว้แล้วเด้อ
คันได้กัญชาใส่จังหน่อยคงละคักแน่ มันทำมีได้เนาะ
อ๋อใบซ่าบ่ครับพ่อ
แม่น
มีแถวนี้มีบ่
อุ้ยเฮียนบุญสัมพันธ์
หึ
ต้นใหญ่
อืม
ว่าละหามา ปลูกจักต้นอยู่เพิ่นอนุญาตล่ะ
นี่อยู่
แม่นบ่ลูก
แม่นบ่วะ
บ่ฮู้เด้อครับ
กระท่อมเด้ออนุญาต
เฮ้ยเฮ้ยไปถามมือว่าพุ่นวะ
บ่
อนุญาตจั่งเดะบางมื้อก็ยังตามไปจับอยู่
โอ้ย
นี่อยู่
มีกัญชาในครอบครอง
โอ้ก ระท่อมบ่ที่เพิ่นให้ปลูกได้
อืมข้อยซ้อมปลูกขายเลย
ไว้เฮ็ดอาหารดอกพอน้อยมีได้สูบดอก
เอา กัญชามันเขาจะปลดล็อกวันที่25วัน
บ่รู้
เขาประกาศออกในข่าวอ่ะขายได้
น้องจอมเด้อค่ะ
ปลูกได้บ่เกิน6ต้น
เราเพิ่นกินข้าวแลงแล้วเพิ่นบ่มากินนำ
น้องจอมมาที่นำอยู่พี่น้อง
ก็สวัสดีครับได้ไหม
จอมย่างมาสวัสดีครับทางเอื้อยนะ
สวัสดีครับ
ให้พี่น้องเห็นหน้านะ
สวัสดีครับ มาเรียนน้ำพ่อน้อยครับ
โลกินข้าวแรงเพิ่นว่ากินมาแล้ว
กินมาแล้วครับ
เพิ่นเป็นบ่าวแล้วเด้น้องจอมพี่น้องเอ้ย
หุ่นดีซะด้วย
เห็นทุกคนถามหาลำหลายอยู่ ผมไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ ขอกินน้ำ พี่น้อยไปเสิร์ฟเยอะ
เสื้อเศร้าหลางจอมเลย จักเราได้ลุ้นจังมีมืออื่น
6 โมงเด้อจั่งไป
แต่ละพุ่นแล้ว
เอาไปเจ้าไร
พี่น้องยิงหนูแล้วลุ้นก่อนก็มีจ้ะ <laughs> ยิงหนูหรอ
พูดอย่างนี้หนูอยู่ไส
แน่นอน
พี่น้องแถว หน้าเครือเดียวละ
ฤดูกาลเพิ่นเด้อ หาหนู
บ่เรานอนหน้าประจำ
อืม
เราอยู่หน้า จักกี้ก็บ่ขึ้นบ้านจักเที่ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่
คนมันเขาบ่กินเพราะ มื้อนี้ใช้เสียสละให้เพาะ
เบิ่งกัน มีต้องเกรงใจเนาะ
อีแม่บ่ต้องกินเดี๋ยวอีแม่สิจ่ม
เอ้ยเพิ่นว่ากินก้นนี่
คนไก่บ้านพี่น้อง
แม่นบ่ไส กินก้นดีจมดีแม่นบ่
กินตูดไก่อยู่ขอนแก่นกินซุเช้า
เฮ้ย เฮ้ยกินตูด อืม ผู้เฒ่าก็สรรหาแบบว่าคำตัวเล็กน้อยไว้
อืมเครียดหลายแต่ไตไก่นี่แหละวะ
ซุมื้อนี้เอามาป้อนลูกอะ
อืม
ก้นมันก็มีดุอยู่เนาะ
มีแต่มันอ่อนๆ
อ๋อ น้ำรดเท้า
แต่ว่าปลาแดงมัน
ทั้งมันทั้งหอมทั้งแซ่บพี่น้อง
นัวบ่
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ใหญ่ปางทั้งน้องจอมครับมื้อนี้มาดินนำครับ กินอ่อมไก่ครับแซ่บโคไก่อ่อมไก่ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถึงโคดักแดครับพี่น้องมาเด้อครับทุกมองทุกบอนละ